หน้า
ขา
ไปข้างหน้าแล้วเจี๊ยบก็กวักไปเรื่อยๆไม่มันจะใกล้มันจะจมอ่ะ
ไปข้างหน้า เออ มึงไปข้างหน้า
แต่เจี๊ยบอ่ะมันจะจมแต่ว่าเจี๊ยบปล่อยตัว อย่าไปล้างมันค่อยๆดึงกลับนิดนึงอะไรเงี้ย
ขอแอบไปเล่นคนเดียวได้ไหมไม่ต้องบอกอะไรเลย
อ่าปล่อยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปดู
เดี๋ยวให้เขา
อยาก
balance
เจี๊ยบ balance ได้ยังไม่ต้องยืนไม่ต้องยืน
ศึกษาได้ด้วยตัวเอง อยากศึกษาด้วยตัวเอง
เจี๊ยบไม่ต้องยืน
ในร่องนมใหญ่คนเดียว
ไม่ใช่ไม่ต้องลอง
นั่งนั่ง
กูจะนั่ง
อ่ะลองนั่งแล้วหันหน้าไปทางนู้นด้วย
ทำไมต้อง
เพราะจะได้อัดวิดีโอ
อ๋อ
ว่าตอนนี้เปลี่ยนตัวแล้ว
จะได้ท่าถูกตัว
ว่าวันนี้เปลี่ยนตัวแล้ว
เอาแบบพี่แหม่ม
เหนื่อย ขึ้นมานั่งดีกว่าเหนื่อย
แบบเหนื่อยป่ะแบบ
ฮะ
เหนื่อยป่ะ
ตอนแรกก็เหนื่อยแต่ว่าพอจะเริ่มจับหลักได้มันจะต้องเรียนรู้แล้วว่าเออทำยังไงให้มันแบบ
ค่อยๆดึงจับหลักใช่
แล้วสรุปอันนี้ต้องเอากลับปะ
รอบหน้ารอบหน้านี่
ไม่เอากลับ
รอบหน้าแมม
เดี๋ยวโกจะออกมาเล่นทุกคืน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้อย่ามาเล่นคนเดียว
เออแล้วพี่แหม่มซ้อมเลยนะแล้วคราวหน้าพี่แหม่มแม่งโชว์เลย
ไม่ได้ไหม
ยืนเลยด้วย
ในบอร์ด
ยืนขาเดียวเลย
คราวหน้าบอยซื้อเรือนะเว้ย
ปล่อยก่อนเฮีย
อันนี้ขยับ
คราว
ปล่อย
ไม่ได้
เฮียต้องค่อยๆปล่อย
นี้ซื้อบอร์ดคราวหน้าซื้อ
ยูบอกให้ปล่อยไอจะปล่อย
เรือ
ไม่ใช่ต้องดึงไปก่อนไม่
ไม่
ไม่
เอาฝา
ไม่ใช่
ไม่ดีๆเขากำลังตั้งสติ
เออ
ปล่อยให้เขาเรียนรู้เอง
อย่าไปยุ่ง อย่าไปเขาบอกว่าอย่ายุ่งกับ
ปล่อยให้เขาเรียนรู้เองก่อนว่ามันจะต้องทำยังไง
เออ
ช้านิดเดียวนิดเดียว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ต้องไปตื่นเต้นกับการเคลื่อนไหว
ใจเย็ น อ่า
ตัวอยู่การเคลื่อนไหวอยู่ที่ตัวเรา
กำหนดลมหายใจเข้า
นั่นน่ะ ปล่อยไว้ไปพวกเราไปกันเถอะปล่อยมันตรงนี้
กำหนดลมหายใจออก
อะไรนะ
ไม่อยู่เฉยๆเจ๊
พวกเราไป
ไป
ปล่อยมันไว้ตรงนี้
ว่าเราขึ้นกันให้หมด
เขามีชูชีพเขาไม่เป็นไรหรอก
มันไม่รู้จะไปตรงไหน
<laughs>
เฮ้ยกูอยู่ได้
แต่
สมาธิป่ะทำสมาธิ
แต่กูไม่รู้ว่าทิศทางกูจะไปไหน
ทำสมาธิหมุนแล้วตอนนี้หมุน
เอามือข้างหนึ่งควักน้ำ
มันไม่มีทิศทางเลยเนี่ย
ไม่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่แม่น
แต่เนี้ยได้แล้วเพราะว่าหน้าเชิดของแหม่มหน้าไม่เชิด
ช้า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 เจ๊ เวลาขยับอ่ะเจ๊มื
อ่ะมันก็เป็นการฝึกสมาธิอีกไง
อแตะไป
เอาข้างเดียวก่อนเอาข้างเดียวก่อน
เออ นั่นค่อยๆแตะ อย่ารีบอย่ารีบ
เอ้ยก็โอเคเนี่ยแน่ๆเออ
ช้าอย่ารีบกวักเร็วมากเดี๋ยวมันจะทิ้งเดี๋ยวมันจะคว่ำ
เสียใจเย็น
เดี๋ยวดิ กำลังสร้างสมดุลอยู่
เออเขาได้นะ เขาได้
เขาได้เขาได้
เขาได้
เออ
เฮ้ยมาตรงนี้ดิมานี่
มาทางนี้
มานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวสายอยู่
เราไปยืนตรงฝั่ง ตรงนี้มันยืนได้
สายพันธุ์พี่แหม่ม
ไหนอยู่ไหน
เนี่ยสายไปแล้วสายไปแล้วให้ไปแล้ว
สาย
มึงจะเป่านกหวีดทำไม
เหมือนเล่นไททานิกเลย
เฮ้ยโอเค
เดินอย่านั่งอย่านั่งอย่านั่งเจ๊
ใจเย็น
ใจเย็น
เจ๊
ใจเย็น
ใจเย็น
อย่านั่ง
โอเคโอเค
ใจเย็น
ใจเย็น
ขึ้นได้ขึ้นได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
บอดดิ้นให้ดิ้นไปแต่ตัวใจเย็นตัวมีสติ
เฮ้ยโอเค ถูกต้อง
เอ้ยได้เอ้ยได้เฉยถูกต้อง
เอ้ยถูกต้อง ถูกต้อง
เออเห็นมันไหวกันยังไง
ขยับ
เออถูกต้อง
ที่มัน
ขยับไม่ไป
อะไรนะ
ขยับไม่ไป
อ่ะ
กูขึ้นไป
อ่ะ
กูจะไปดู
สองขา
เออเออ
กูจะไปดู
เฮ้ยโอเคแล้ว
เออ
ไปเรื่อยๆ
นั่นนะแล้ว
อ่ะเหยียบไป
ได้เดี๋ยว นี่เขาเรียกว่าฝึกวิชาอะไรนะ
เฮ้ยรู้หลักละ รู้หลักละพอรู้หลักละ
อ่า
เออนี่ไงเห็นไหม
เก่ง
เฮ้ยรู้หลักละ
ไอ้นุ้นอยากเล่นให้นุ้นอ่ะ
ไม่ต้องไปตามบอร์ดบอร์ดจะดิ้นปล่อยมัน
ให้นุ้นลองดู เจ๊เจ๊หรือแล้ววะ
บอร์ดจะดิ้นปล่อยมัน
หรือวะ
หรือ
ใช่ใช่ใช่แหม่มพูดถูก
หรือเนี่ย
บอร์ดจะดิ้นปล่อยมันแต่ว่าตัวเราต้องมีสติ
เนี่ยเฮ้ยเฮียอย่างเงี้ยถ้ามันจะไปใช่ป่ะ จริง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 
จริงๆเนี่ย
จริง
จริงๆเนี่ย
จริงจริงจริง
ใจเย็นมึงอย่าใจร้อน
หาที่เก็บยังเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวจะเร็วให้ดูนะ
นี่โชว์ drift ด้วยโชว์
นี่ นี่
drift ด้วยโชว์ drift ด้วย drift ด้วย
เนี่ยเลี้ยวให้ดู
เฮ้ยเดี๋ยวงวดหน้า
ไม่มันต้องมีน้ำไม่เย็นเลยเนาะ
เรามีนัดที่บุนตะ
เย็น
เย็นชิบโป้งเลย
โก้นะ
เออ
อ๋อ
ทำไมเย็นไม่เท่าเราที่โน่นนะ
เออต้องเอาไปดิ
มันมีบาดาลอย่างนี้
เออใช่ลง
เฮ้ยตุ้ม
เออเนี่ยเจี๊ยบได้แล้ว
ตุ้ม ถ้ารู้ balance มันได้เลยนะ
ที่นู่นมีใช่ปะ
เออ
ไม่ได้พูดเล่นแล้วก็ไม่ต้องไปตกใจที่กามบอกอ่ะ
แต่มันจะมีไอ้
เออ
บอร์ดที่นั่ง
อย่าตกใจกับมัน
แล้วก็นั่งเล่นอยู่
แล้วก็ ตุ้มเอามา
ไม่เอาเอา
ไอ้ตุ้มไปลองดิตุ้ม
ก่อน มิ้มไปก่อน
ลองดิ บอร์ดดิ้นปล่อยมัน
เออลองดิลองเนี่ยตรงนี้มันใกล้วิดีโอไง
เรามีสตินิ่งไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่งั้น
ตรงนี้ใกล้วิดีโอ
ไม่ใช่เดี๋ยวมันมองไม่เห็นไม่ใช่อะไรหรอก
เดี๋ยวจะถ่ายมองไม่เห็น
ไม่ต้องการออกสื่อ แต่พี่แหม่มวันนี้โจทย์สัมภาษณ์หน่อยมั่นใจมาก
ไม่ใช่
มาทางนี้
มั่นใจมากเลยใช่ไหมวันนั้นอะ
มาเฮ้ยจับมันได้มิ้น
วันไหนวันไหน วันไหน
อยู่กลางเบาะ
มิ้น เฮ้ย
ไอ้บอลไง
โกยืนโกยืนโกยืนโกเทพแล้วยืนไม่ได้แต่ยืนไม่ได้
เจี๊ยบไอ้ เป้ได้ดูเนี่ย
บอกไม่
เนี่ย
ที่บอกว่าใครวะ
เฮีย แมม
กระโดด
แมมอย่างเงี้ย
ได้ นั่นน่ะเจี๊ยบได้
เจี๊ยบได้เออ
เออเหมือน
ได้แล้ว
นักกีฬาเลยอะ แต่ตอนนี้เริ่มหมดแรงขาแล้ว
เป้ลงไป
เออโอเคแล้ว
ให้ตุ้มมาให้ตุ้มมา
เริ่มหมดแรงขา
ไอ้มิ้นไอ้มิ้น
มิ้นให้มิ้นก่อน
เฮ้ยแล้วเวลาตีโค้งนะแมม
จับแค่ข้างเดียวนี่
เออ
สุดยอดสนุกสนุก
ใช่ไงก็ถึงบอก
อ่ะคุ้มแล้ว
สนุกก็ใช่ไง
ว่าใช่ไง
อ่ะคุ้มแล้ว
ได้ไปก็ใช
ไปซื้ออีกไปซื้อ่ มันมีกี่อัน
อ่ะคุ้มแล้ว
เดี๋ยวไม่เลิก
ก็ถึงได้บอกว่า
เดี๋ยวรอลด 70%
ไประยองมาไปได้ไหมล่ะมันไม่ขนไม่ได้
เห็นรีวิวอยู่ไม่ค่อยมีคนซื้อหรอกเชื่อเถอะ
ไม่ แหม่มเดี๋ยวเล่นกับทะเล
ไม่ค่อยมีอยู่
เดี๋ยวแม่งจมขึ้นมาไม่คุ้มกัน
ร้านแตกแม่งบอกคนแม่งจอดเยอะ
ทะเลมันจะเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
มิ้นลอง
มิ้นอ่ะมิ้นให้มิ้นลอง
เฮ้ยไปซื้ออีกซื้ออีกเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวจับให้มิ้นจับให้มิ้นขึ้นหน่อย
ซื้ออีกรอ 70%
เพราะเราไม่ดูหลังเรือ